ครับผม
ย่านหรือบ่เว้ย
อ่ะก็มาดูช่อง
ย่านบ่
รัตนบุรีต่อตีดินด่วนครับ
ย่านบ่
วันนี้
บ่ย่าน
มาดูการตีฝ้า
ดีเลย
ภายในนะครับ ห้องขนาดสามคูณ
มีตะปูบ่ มีอยู่
สามคูณสามเมตรครับสามจุดหกคูณสามครับ
มันยากอันนี้อยู่หรอกมันยากมันยากผิดอยู่เนาะ
อันนี้ขั้นตอนที่กำลังตีฝ้าครับ
ฮะ
มันยากผิด
ช่าง
เดี๋ยวสิสิ
สามคน
ต้องวิดวิดอยู่
ยากสิ
นะครับนี่
พอดี
บ่ปานใดดอกเออได้แล้ว
ตอนนี้กำลัง งงครับ
ไปจัดให้
ตีซีไล่
ตีสองดอก
นะครับอืม ห้องบ่ใหญ่นะเสร็จง่าย
ตีได้บ่ล่ะ ไม่ขอนบ่
เอาเจ้าพาเราตีก่อน
เดี๋ยวไปเอาขอนมันบ่ตีบ่ได้ดอกขอนมันใหญ่
เออไปเอาคอนหน่อยมา คอนตีมันนะคอนหน่อยๆ
ใส่เกลือไปเด้อ
ไป
การใส่โอ
เกือบไปเกือบเอาไปรูป เจ้าก็วัดทาเล่าบัดนี้ เออ ใครซื้อมาเพื่อสองกล่องพอดีตะปูดำหน่อย เอาเบิ่งเรา ครับนี่
โอ้
ก็จะตัดป้ายออก เติบหนึ่งเลยนะ แฟนซีไล่ก็ต้องมา
เด็กซุ้ง
ตัดครับ อืมที่แบบนี้เนาะ บัดนี้มันก็สิอยู่เองของมันแหละเนาะ แม่นบ่เนาะ
อยู่แล้ว อืม
ฝนก็ตกตกลิ่นลิ่น อืม อืม นะครับ อ่า ปังเป็นปังปัง ที่ทั้งอีก
โอ้
ได้ยัง เออ
ทรงมันยังงออยู่
ว่า ซื้อมา สองกล่องเลย เส้นนี้ก็สิมัน เป็นสามขั้นสามขั้นสิรับน้ำหนักอยู่บ่ มันหนักเติบอยู่เด้แผ่นฝาเนาะ ยามลมนี่แหล้วมันสิเข้าน่ะ อีกฝั่งหนึ่ง
ก่อนค่อยมาอยู่ใส่
มันตรงป่ะเนี่ยเออ นะครับนี่ วิธีการตีฝาครับ โค้งมากครับเออตีฉาก ตีฉากอ้อมพื้นที่นะครับที่เขาจะตี ที่เขาจะตีฝาครับตีฉากอ้อมนะครับเดี๋ยวพี่น้อง นะครับ ตีฉากอ้อมพื้นที่ครับให้มันเต็มห้องเลยนะครับเป็นระยะระยะ แล้วก็มาตีซ้าย
เรามาตรวจสาม
เออตีจอดจอดมันคือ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 
จับตะละเม็ดใส่ถึงหันเบิ่ง
วงไหนนี่นะ
เออนั่นแหละ
เอา
จับใส่เข้าในกาแต่เออ
เอา ตัวไหน
ตึงๆแน่อย่าให้ตะละเม็ดโป่งที่ล่ะ จับป้ายมันจับป้ายมัน
เอา
ตึงยัง
ตึงแล้ว
เดี๋ยว
วัดเลย
สามเมตรห้าสิบแปด
เออ
สามเมตรห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด ความยาว ประมาณนี้ นะครับนี่ ห้าสิบแปด ขีดเพื่อไว้ อืม เอาไป แล้วอยู่กึกบาด ตัวกลางมันยังบ่ทันแน่นเนาะ มา เตรียมครับตอนนี้กำลังเตรียม ขั้น
สามเมตรห้าสิบแปด
เออสามเมตร
เออ
แปด
ก็ถึงดีก็ได้
เป๊ะ
หาเจ็ดกว่าก็ได้
ห้าสิบแปดพอดีละ พอดีเลยจะมาไปต่อฟักบัวบักกี้น้ำนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ่า แม่นบ่ถือบ่ เบิ่งสร้างไงควบคุมการผลิต
ตัวนี้บ่ก็ตัดออกตรงแนวบ่ตรงแนวไปหยังเลย
อืม
อืม ตัวสำคัญคือขั้นหน่อยนะ เอาเบิ่งบาดนี้
โอ้โหคือบ่ไปนำกันจ้ะ
เออบ่ไปก็บ่ไปหยัง
หืม บ่ไปก็บ่เป็นหยัง
เออ
เออตีอยู่คนละข้างก็ได้
เพื่อทางเป็นหยัง
เจ้านะ ที่เบิด <laughs> เออ
นี่แค่บ่ตั้ง
ให้แต่มันอยู่เนี่ย ให้แต่ต้องล็อกกลางมัน เออ
ได้ปะ คิดว่า
พอดี
มันมันมันตึงบ่
เออก็ยังมันตึง
เอาเอาอีกบ่
เอาไหมเอา
มา อยู่ตรงนี้
ทางใดออกทางนั้น
เอาอันนี้มาเลยเอาครีมมา
เอาขี้มันสิวัดเลยน่ะเออนั่นหักออกจักหน่อย
เอาเตรียมเนี่ย มาเติมก็ยื้อใส่เองมันดอกตัวนี้
ห้าสิบแปดต้องหัน มันเต็มโพดเนาะ
แก้วห้าสิบเจ็ดพอแล้วบ่ เออบาดเอา อันเป็นสร้างไงเฮ็ด มันต้องเซ็นพอดี
ได้ปะ ดีปะเอา มาปะ
ได้บ่ทางพุ่นแน่นบ่
ได้ปะ
ได้แล้วครับ
พอดีปะ
ครับ
เอายังนี่ กูไม่ได้
ที่ที่เราเจ้าเอาตะปูให้เรา
ฮะ
ตะปูตะปูดำ
ตัวนี้แปดสิบว่าร้อน
อ่าโนดอันละมันแปดสิบละ
อืม
เอาก็
ที่ใส่ลายโหลดตะปูเหลือเป็นกือ
อ่ะ ลงคนลุกเลย
อืม
นี่ครับอยู่ฟังนี่แล้วเอาทางนั้นเนาะ
ที่ใส่แน่นๆหลายๆนะครับเบิ่งครับ
อืม
เออ ห้าสิบเจ็ดพอ
อ่าจับมา
เอามา ไป เอา
นี่ลุกเลือดนะเนี่ยเขาปวดร้องนะ
เอาจะคนจีนน้ำหนาไม่